เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวนสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ เป็นบ้านสไตล์บ้านสวนครับ หลังนี้ สวยงามบรรยากาศดีร่มรื่นน่าอยู่ครับ พร้อมโฉนดครับโฉนด2ใบนะครับ2ใบพิกัดที่ดินอยู่ โนนสูงครับ แปลงนี้เนื้อที่ปลูกบ้าน1งานกับอีก23ตารางวา แล้วก็เป็นโฉนดทางเดิน3เมตรนะครับโฉนดทางเดิน3เมตร ทางเดินรถนะครับ ทางสัญจรเนี่ยนะครับ อยู่ห่างจากตัวอำเภอแค่2กิโลเมตรเท่านั้นเองใกล้โรงพยาบาลอนามัยเซเว่นตลาดนัดสะดวกสบายแน่นอนครับ ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกใกล้ตลาดใกล้แหล่งความเจริญ ขายเพียง 750,000 บาทเท่านั้นนะครับ สุดคุ้มเลยทีเดียวครับ บรรยากาศก็ดีด้วย ราคาไม่แพง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ มีบ้านบรรยากาศดีๆให้เลือกซื้อเลือกอยู่เป็นประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย สภาพตัวบ้านก็คุ้มค่าคุ้มราคาครับ ไม่ทรุดโทรมครับ อาจจะมีสีลอกล่อนเปื้อนบ้างครับ ทาสีหน่อยก็สวยเหมือนใหม่ ห้องน้ำใหญ่กว้างขวางเลยทีเดียว ห้องครัวต่อเติมมาให้เรียบร้อย ปูกระเบื้องให้นะครับ เงาแวบ มีแค่สีลอกบ้างเท่านั้นเองนะครับ นี่ครับ ชั้นบนเป็นพื้นโล่งครับ ไม่มีห้อง อันนี้เป็นชั้นล่างครับ ห้องครัว ห้องน้ำ ห้องรับแขก ครัวใน ครัวนอก เป็นเคาน์เตอร์ครัวให้พร้อม ลานซักล้างก็มีให้ครับ ด้านบนครับ เป็นพื้นโล่ง ไม้เนื้อแข็งอย่างดีครับ ใต้ถุนครับ มีห้องเก็บของด้วยครับ พร้อมกับโรงจอดรถอยู่ข้างๆ และก็สนามหญ้า พร้อมพืชผักสวนครัว ไฟฟ้าหม้อ 15 แอมป์ครับ มีประปา 2 ระบบเลย ประปานครหลวง และก็ประปาหมู่บ้านครับ เจ้าของขายเพราะว่าไม่มีคนอยู่ดูแลนะครับ เลยขายกันถูกๆ 750,000 บาทเท่านั้นเอง สนใจติดต่อกันโดยตรงได้เลยครับ ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ